สวัสดีครับผม นี่ก็เป็น ผู้ป่วยที่เข้ามาใหม่นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ บรรยากาศภายในก็ กำลังจะประคบน้ำแข็งนะครับ ประคบน้ำแข็งรอบแรกกับรอบเช้านะครับ รอบเช้าเลยนะครับผม หลังจากที่ กินข้าวแล้วนะครับกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เวลาประคบน้ำแข็ง นะครับ สี่สิบห้านาทีนะครับ สี่สิบห้านาทีเพื่อ ดึงเส้นให้ฟูขึ้นนะครับ อ่าดึงเส้นให้ฟูขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ ช่วยรักษาอาการอักเสบอาการระบมนะครับ อ่ารักษาอาการอักเสบ อาการระบมนะครับ เพราะว่าที่นี่เราจะเป็นการจับเส้นนะครับอ่าก็จะมีอาการระบมเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ต้องใช้น้ำแข็งนี้นะครับ เป็นตัวช่วยนะครับโดยจะไม่มีความร้อนนะครับ เราไม่ใช้ความร้อนนะครับ จะใช้ความเย็นนะครับความเย็น จะใช้ความเย็นแทนนะครับ ไม่มีการประคบร้อนไม่มีการใช้เจลที่มีความร้อนหรือยานวดที่มีความร้อนนะครับ อ่าจะเป็นการประคบเย็นอย่างเดียวนะครับ ประคบเย็นอย่างเดียว อย่างเช่นคุณพ่อท่านนั้นครับนะครับ ปวดสะบักนะครับ ก็จะใช้น้ำแข็งประคบเลยนะครับผม ใช้น้ำคบประแข็งน้ำแข็งประคบ ตรงบ่าเลยนะครับแล้วก็มัดไว้นะครับ นี่ครับ ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับผม สี่สิบห้านาทีนะครับทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาวันนี้นะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ นี่ เพิ่งเข้ามานะครับจากแหลมฉบังนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ อ่า ข้างนอกก็ นั่งรอคิวนะครับข้างนอกอยู่ข้างนอกนะครับ ทำประวัติแล้วก็นั่งรอคิวนะครับเพื่อรอคุณหมอนะครับเรียกตัวเข้าห้องรักษานะครับผม เพื่อรอคุณหมอเรียกตัวเข้าห้องรักษาเข้าห้องรักษาเสร็จก็จะ เข้ามาในห้องนี้นะครับ อ่าเข้ามาในห้องนี้เพื่อประคบน้ำแข็งแล้วก็ ฟังอาการนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่า เป็นอย่างไรนะครับก็จะมี พี่ปูนะครับมาเล่าให้ฟัง ว่าอาการเป็นอย่างไรบ้างเส้นเป็นกี่เส้นต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา กี่วันนะครับอ่าต้องใช้เวลาในการ รักษากี่วัน อ่า ไปกลับได้ไหมหรือว่าต้องพักกับเรานะครับอ่านี่คนนี้นะครับ มาแล้วครับเสื้อสีเขียวๆนะครับคือพี่ปูนะครับ
ความดันสูง
ท่านก็จะเล่าให้ฟังนะครับ
ปกติสูงไหมคะ
คือมาจากแหลมฉบังแล้วความดันสูงนะครับ แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยนะครับ พักผ่อนน้อยนะครับ มาจากแหลมฉบังครับ ออกมาตั้งแต่ คาดว่าจะออกมาตั้งแต่ แต่ช่วงดึกนะครับ ก็มาถึงนี่ก็ช่วงเช้าครับ คงจะไม่ค่อยได้นอนด้วยนะครับ แล้วก็ บวกกับ เป็นความดันด้วยก็เลยไปกันใหญ่เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อาการยังเหนื่อยอยู่ครับ พักสักครู่นะครับก็คงจะเป็นปกตินะครับ แต่คร่าวๆก็คือ ปวดเอวปวดสะโพกนะครับ แล้วก็เป็นรองช้ำด้วยนะครับ อาการคร่าวๆที่ผมถามไปเมื่อกี้นี้ครับ ก็จะมีอาการชาทั้งตัวเลยว่างั้นนะครับ สู้ๆครับผมมาถึงมือหมอแล้วนะครับ อ่ามาถึงหมอแล้วนะครับ มาถึงหมอแล้วครับผม สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่นะครับ เป็นผู้ป่วยที่ผ่านการคัดเคสนะครับอ่าได้โทรมาได้ทักเข้ามาที่เพจนะครับ แล้วก็ คุณหมอได้รับเคสไว้นะครับ ก็จะได้มา ที่นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ
จ้า
อ่าก็จะได้เข้ามาที่นี่ อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ
เตรียมคืนแล้วเนาะ
ให้โทรมาหรือว่าทักมาจะเป็นดี จะเป็นการดีที่สุดนะครับ จะเป็นการดีที่สุด
ตอนไหนคะกี่โมงถึงกี่โมงบอกนะ
อ่าจะเป็นการดีที่สุดนะครับผม ถ้าไม่โทรมาไม่ทักมาเดินทางมาเอง มีสิทธิ์ที่จะฟาวนะครับ มีสิทธิ์ที่จะฟาวเพราะว่าไม่ได้ผ่านการคัดเคส
มีรู้เรื่อง
ในเรื่องของโรคประจำตัว แล้วก็การผ่าตัด โอ้นู่นครับ ใส่ปิกอัพเข้ามาอีกแล้วนะครับ บอกแล้วว่าอาทิตย์นี้มีเจอแต่เคสหนักๆนะครับ ใส่ปิกอัพถอยหลังเข้ามาเลยนะครับ
ปวดไหมบ๊ ปวดหลายบ๊
มีรถเข็นเข้ามาด้วยนะครับ
เป็นนุกนุกหมดคืนบ๊
อ่า
มันเล่นมันเล่นจะหมดคืนบ๊ โอเคดีมาก แต่ว่าเจ้าโฟกัสตรงนี้หลายวันบ๊ เออ โอเค
ปวดสะบักนะครับ ปวดสะบักนะครับ ดูข้างนอกดูจะหนักพอสมควรนะครับ นั่งนานไม่ได้นะครับ เสียงว่างั้นครับ ต้องมาข้างในแน่นอนครับ ต้องมาข้างในแน่นอนครับงานนี้นะครับ
เกี่ยวแล้ว วางมันเกี่ยวเนี่ย
ว่างอยู่ ต้องหาเตียงให้นอนก่อนนะครับ เสียงว่านั่งไม่ได้ครับ ว่านะครับ สามสี่ วันที่ผม อยู่กับเพจนะครับที่ทักมาเนี่ย ล้วนๆเลยนะครับ <laughs> อาการหนักทั้งนั้นครับ ชนิดที่ว่ารู้เลยครับว่าผู้ป่วยจะมาแนวไหนนะครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับผม <laughs> เป็นไปตามคาดนะครับ โอ้โหครับเห็นแล้วก็ หดหูครับ ความเจ็บความปวดไม่เข้าใครออกใครนะครับ เดี๋ยวเข้ามาครับผม พ่อเข้ามาประคบน้ำแข็ง คุณพ่อได้มาประจำนะครับอ่าก็จะ เห็นมาหลายครั้งแล้วนะครับอ่าพ่อมาหลายครั้งแล้วนะครับ มาหลายครั้งแล้วนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปมาครับผมสวัสดีครับ